เมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนสาครพิทยาคาร จัดพิธีไหว้ครูและกิจกรรมพระคุณครู สาครพิทยาคาร สังคมพหุวัฒนธรรม โดยได้รับความร่วมมือจากโตอีหม่าม ซึ่งเป็นผู้อาวุโสที่เป็นผู้นำในพิธีทางศาสนาอิสลาม และเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนสาครพิทยาคาร ร่วมดำเนินการจัดกิจกรรม ให้ดำเนินการปฏิบัติได้อย่างถูกต้องตามหลักศาสนาของผู้นับถือศาสนาพุทธ และผู้นับถือศาสนาอิสลาม ภายใต้แนวความคิดสาครพิทยาคาร สังคมพหุวัฒนธรรม ซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการ โดยพลตำรวจเอก เพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ให้ความสำคัญและเตรียมเสนอ ยูเนสโก ให้พิธีไหว้ครูเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้อีกด้วย ทั้งนี้ โรงเรียนสาครพิทยาคาร เป็นโรงเรียนขนาดเล็กสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลา สตูล ตั้งอยู่ที่ ตำบลสาคร อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล มีนักเรียนจำนวน สองร้อยสี่สิบหก คน นักเรียนโรงเรียนสาครพิทยาคารส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ศาสนาพุทธ คิดเป็นร้อยละ สามจุดเจ็ด ของนักเรียนทั้งหมด
นะคะ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เราจัดกิจกรรมสองกิจกรรมด้วยกันนะคะ โดยเป็นกิจกรรมของนักเรียนพุทธศาสนาจัดเป็นลักษณะของพิธีไหว้ครูนะคะ มีพานดอกไม้พานธูปเทียน แล้วก็นักเรียนได้นำดอกไม้มาไหว้ครู ส่วนทางกิจกรรมในศาสนาอิสลามนะคะ เป็นชื่อพระคุณครูในทัศนะอิสลาม ซึ่งจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้รำลึกถึงพระคุณครูความกตัญญูกตเวทีถึงคุณครู แล้วก็การกิจกรรมจัดกิจกรรมในวันนี้ไม่ได้เป็นกิจกรรมที่เกิดการแบ่งแยกนะคะ เป็นกิจกรรมที่ทำให้เกิดการหลอมรวมความเป็นวัฒพหุวัฒนธรรมของสาครพิทยาคารรวมใจรวมเป็นหนึ่งมาที่ความกตัญญูกตเวทีทำอย่างไรที่ให้ปลูกฝังลูกนักเรียนได้รู้ถึงบุญคุณครู เคารพคุณครู แล้วก็เกิดพลังกาย เกิดพลังใจ เกิดพลังปัญญาที่จะสานต่อเป็นคนดีของสังคมในภายภาคหน้า และก็คิดว่ากิจกรรมนี้เป็นหนึ่งของซอฟต์พาวเวอร์ให้กับทั้งคุณครูและทั้งนักเรียนที่ที่เกิดขึ้นกับจิตใจมีคุณค่ากับจิตใจโดยตรงนะคะ คิดว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ควรที่จะสานต่อสืบไปต่อเนื่องทุกๆปีนะคะ
ครับสำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้มีข้อดีที่ผมได้สังเกต การแสดงออกถึงความรัก ความผูกพันระหว่างครูกับนักเรียน ซึ่งมันมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติด้วยด้วยปฏิกิริยาการกระทำที่แสดงออกของนักเรียนต่อคุณครู แล้วก็คุณครูก็มีปฏิสัมพันธ์กับนักเรียน พิธีกรรมของศาสนาพุทธ รู้สึกประทับใจที่เห็นนักเรียนได้ก้มกราบ ครูบาอาจารย์ นะครับ หลังจากนั้นก็ไปร่วมกันในอีกที่แห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ร่วมกันกับมุสลิม เขาก็ไป ไปใช้กิจกรรมร่วมกับมุสลิมได้ โดยไม่คลางแคลง โดยไม่มีข้อสงสัยอะไรทั้งสิ้น อยู่ร่วมกันแบบพี่แบบน้องแบบเพื่อนแบบ คนที่รักกันในในโรงเรียนนะครับ นี่คือความดีความผูกพันระหว่างสองศาสนาที่เกิดขึ้นในชุมชนครับ